สบายดีหมู่เพื่อนสุขุสุคนเนาะ หลายคนก็ถามว่า เฮ็ดงานอยู่ไสละอ้าวเนาะมื้อนี้สิพาไปเบิ่งบ่อนเฮ็ดงานพี่น้อง กำลังตื่นมา กำลังสิไปเฮ็ดงานเนาะ บ่ายโมงเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบ่อนเฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะพี่น้อง นี่บ่อนเฮ็ดงาน ไปเจอกันอยู่บ่อนเฮ็ดงานเด้อพี่น้อง โอเคแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดบ่อนเฮ็ดงาน คือ ขับรถมาไกลเติบนะบ่อนเฮ็ดงานก็ประมาณ บ่อนพักกินข้าว กินข้าวยามมื้อแลงอะนะ กินมาม่า พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศข้างในเนาะอยู่ในครัว นี่บ่อนจอดรถ เป็นบ่อนจอดรถ บ่อนจอดรถพนักงานสิแดดนิดจักหน่อยเพราะว่า เขาเจ้าตัด ต้นตะกบออกไปแล้ว อ่ะ ตอนนี้พาไปเบิ่งในครัวพี่น้อง พาเข้าไปในครัว เนื่องจากว่า เรา เข้างาน2 โมง เลิกงานประมาณ5 ทุ่ม ตอนนี้บ่มีคนงานมา ลุยเดียวผู้เดียว นี่เด้อบ่ต้องถามหาว่าเฮ็ดอยู่ร้านใด ตามมาโลด เข้า Google Map แล้วก็หาทางมาเองเด้อ ร้านนี้แหละ ตอนนี้ยังบ่ทันได้จัดของของยังแบบว่า คนงานยังบ่ทันมาครบอยู่ พาเข้าเบิ่งในครัว นี่ มาแล้วหนึ่งคนงาน ยังได้อยู่บ่ทันมา เนี่ยสภาพในครัวพี่น้อง
เฮ็ดหยังกินนะมื้อนี้
มื้อนี้ก็เป็นผัดกะเพรา <laughs> อันนี้ก็เป็นหม้อน้ำซุป หม้อน้ำซุปหม้อน้ำซุป อันนั้นสิเป็นข้าวเหนียวมูนหนึ่งอยู่ฮะ หนึ่งอยู่ก็เป็นข้าวเหนียวมูน นี่หม้อน้ำซุป ตอนตอกบัตร เข้าพนักงาน เห็นปะ รูดบัตร รูดคืนบัตรอัตโนมัติ อ่านออกบ่ เป็นภาษาลาว ตอนนี้ก็เวลาบ่ายโมง 40 50แล้ว มีสองราคา199กับ299จุดสำระเงิน นี่พนักงานมาครบเรียบร้อยเนาะแต่ยังบ่ทันครบบักหน้ารอนี่มาก่อนหมู่แล้ว มันมาจะล้นแล้วบักอันนี้ฮะ จังไดสภาพการ คือเห็นโพสต์เฟซบัดจมเจ็บนี่เจ็บหันเป็นจังได
มาเจ็บหน้าเอิก
เป็นน้ำสูบยาลาวนี่ มันเปลี่ยนยาสูบ
แม่น
เป็นจังไดรอดอยู่บ่มื้อนี้กะว่า
ฟังเบิ่งนี่แหละ
อ๋อมันนี่คือแต่งตัวรอแท้
แต่งธรรมดาได้นี่
พอ โหด บ่ธรรมดาแล้วนี่ โอ้ลอยดิพวกผู้ใดวะ
แต่งธรรมดาได้นี่
วะ พวกผู้ใดวะโคตรรอเลยอะ หน้าขาวสดใส ไร้สิวมิดไม่มี เซฟตุ๋ยเนาะเซฟตุ๋ยพาเขา ไปเบิ่งบอลเฮ็ดงานกัน
นี่บอก
สิบนแหน่จักหน่อย
งาน
อยู่แผนกอะไรเจ้า
อยู่ เต้าทอด
เตาทอดเหรออ๋อ อันนี้กำลังเข้างานมันเนาะ
กำลังเอางาน
อ๋อ
แต่ว่าคนงานมันมาเลยลูกน้องมันมาเลย
ว่า นี่ก็เป็น
รับแรกนี่ก็ลืมตอกบัตรไปตอกบัตรก่อนนี่ ระดับแรกนี่
เซฟกันได้เลย สิฮอด2 โมงแล้ว
2 โมง
แล้วท่านนี้ไผมาอยู่2 โมงนะ
ยังพอมีอยู่เฮ็ดมาเลย
อ๋อ เดี๋ยวถ่ายกับข้าวให้เบิ่งเนาะพี่น้องตอนเฮ็ด ตอนนี้ก็สิพากันเตรียมของก่อน เอาเฮ็ดจังได๋เอาหาหนูบ่
ฮัลโหลฮัลโหล
โอ้ ย ตายแล้วก็นึกว่ามืนล่มซะหรอกเห็นหมูตะพูบอยู่ เห็นหมูลงก็นึกว่าล่มโอ้บ่แม่นเนาะ
รับผิดชอบต้องยางว่าพี่
เฮ็ดหยัง
เรือ
โอ้เฮ็ดหยังเนี่ย
เรามาเขาต้อง เอาแม่กับคุณ
โอ้อันนี้แซ่แมงกะพรุนบ่เนี่ย
หลังทางก่อน
โอ้พี่น้อง ตัวแตกบุฟเฟ่ต์เด้อพี่น้อง ບ່ອນເຮັດຢູ່ເຮັດງານ.
ນີ້ຄືແມງກະພຸນ ໄປຫາຢູ່ໃນທະເລວານນີ້.
ອໍ
ໄດ້ແລ້ວມາແຕ່ເປີດນ້ຳໄວ້ໄປ.